อาจารย์ปีใหม่แล้วพี่พศ
วันนี้ วันปีใหม่วันนี้วันที่1 นะอาจารย์แนะนำหน่อยว่าเราควรทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคล
ครับ
เสริมมงคลหน่อย
ที่ไหนดีหรือว่ายังไงดีครับ
ค่ะ
เบื้องต้นก่อนเลยครับ การที่จะเริ่มต้นปีศักราชใหม่อย่าง 2567 567
ปีมังกรด้วยนะคะ 5อุ้ย
เลขเรียงด้วย
อ่า
5 6 7อาจารย์ขอบคุณนะคะปีต้องเอาแล้วนะวันที่ 1นะ
6 7 เลขนี้เหรอ
เอเป็กกี้แปลกๆแล้ว
โอ้ยไม่ทัน แล้วนะ 6
เป็กกี้แปลกๆ
5
โมงแล้วต้องรอ15ต้องรอ15
แล้ว
5 6 7
เออ
อ่ะจดแล้วนะ
การเริ่มต้นปีใหม่ที่ดีที่สุดคือการที่เราขอบคุณให้เราเริ่มต้นจากการสำนึกคุณรู้ค่า
ค่ะ
บิดามารดาขอบคุณท่าน
อืม ใช่
ขอบคุณท่านขอบคุณที่เลี้ยงดูมาขอบคุณที่ให้อภัย
ค่ะ
สามีภรรยาขอบคุณที่อยู่ด้วยกันเคียงคู่กันมาบริวารบุตรหลานคนที่ทำงานหรือผู้มีพระคุณร่วมกันเท่ากับว่าการที่เราเริ่มต้นปีใหม่โดยที่มันเป็นประเพณีอยู่แล้วที่ส่งกระเช้าไปให้กับคนที่เรารักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เริ่มต้นได้ดีที่สุด
ค่ะ
อาจารย์ถือว่าการที่เราเห็นคุณรู้ค่าหรือการที่เราขอบคุณได้กับทุกสรรพสิ่งเนี่ย
ค่ะ
จะยิ่งน้อมนำแล้วดึงดูดเรื่องที่ดีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตเหมือนกันอะถามอย่างของคุณพจน์อะถ้ามีเด็กในสังกัดมาถึงอุ๊ยขอบคุณรู้ค่าพี่พจน์เนี่ยผมมีทุกวันนี้เพราะพี่พจน์ช่วยนะนู่นนี่นั่นนะ
เราไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เออ
ทำไมอ่ะมาหน่อยให้เขามาหน่อย
เดี๋ยวต้องเลี้ยงข้าวมัน
เดี๋ยวมา
อ๋อ
เดี๋ยวมาขอเสื้อแบรนด์เนมอีก
น่าสงสารนะ
เดี๋ยวว่า
มาทีไรโดนหลาย
ถ้าอย่างนี้
โดย
ตัว
น่าสงสาร
เฉพาะนิกกี้นะอย่ามานะปีใหม่อ่ะ
น่าสงสารนะอย่างนี้นะ
แต่เข้าใจเวลามีใครมาหาเราเนาะอาจารย์เนาะเราก็รู้สึกเมตตาแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเขาก็เห็นความสำคัญของเรา
ครับ ธรรมชาติก็จะส่งพลังที่ดีๆโอกาสที่ดีๆให้กับเราไปตลอดชีวิตแต่สำคัญที่สุดการกตัญญูสำนึกคุณรู้ค่าหรือขอบคุณทุกสรรพสิ่งต้องออกมาจากใจ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ต้องออกมาจากความจริงใจสิ่งนี้แหละเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ได้ดีที่สุดเลยปีมะโรงอาจารย์ก็จะมีสถานที่อยู่3สถานที่ที่อาจารย์จะแนะนำ
ค่ะ
มะโรงพญานาคราช
พญานาคราช
ปีนี้เป็นปี2567เป็นปีมะโรงนะครับแล้ว
ค่ะ
ครับ
เป็นเลขเรียงซะด้วยอาจารย์จะแนะนำอยู่3ที่ครับผมเป็นสถานที่ที่เนื่องกับพญานาคราช
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เกิดปีมะโรงน่าไปมากๆอย่างแรกเลยก็คือองค์หลวงพ่อพระไสย
ค่ะ
วัดโพชัยจังหวัดหนองคาย
อุ้ย
อ๋อหนองคาย
อันนี้เคยไปสักการะบูชาอยู่
โอ้พระพุทธรูปองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วตามตำนานก็เกี่ยวเนื่องกับพญานาคราชโดยแท้เลยนะครับที่ที่2ครับหลวงพ่อพระเสริมวัดปทุมวนารามกรุงเทพมหานครก็เป็นพระพี่พระน้องกันกับหลวงพ่อพระไสย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามตำนานก็เชื่อว่าพญานาคราชปกปักรักษาอยู่นะครับ
ค่ะ
และที่ที่3คือพระประธานวัดสะมณีจังหวัดอุดรธานี
ค่ะ
วัดนี้มีสระน้ำศักดิ์สิทธิ์ โบราณตามตำนานกล่าวไว้เลยครับว่าเป็นที่สถิตรักษาขององค์พญานาคราช
ครับ
ค่ะ
คุณเพชรจ้าก็เคยไปนะ
เย็นมากนะครับในวัดนี่แปลกมาก
ฉันไม่ไปแล้วพี่จ้ายังได้แค่นี้เลยอ่ะ
เฮ้ย
ได้แค่นี้อะไรเขามีเป็นพันล้าน
เหรอ
โอ้โห
ใช่
ไปเลยไปเลย
เขามีเป็นพันล้าน
โอ้โห
ไปพรุ่งนี้เลย
เนี่ย
เออ
อ่ะ